อันนี้ก็จะเป็นที่พักช่วงกักตัว สิบสี่ วันนะครับ ที่ญี่ปุ่น โอเค ห้องก็ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็ทุกอย่างดูสะอาดสะอ้านใช้ได้ดีเลยทีเดียวก็เป็นโรงแรมนะครับ อาจจะไม่ได้ใหญ่กว้างขวางเหมือนที่ไทยนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเค มองจากประตูเข้ามาครับ ก็จะมีบานกระจก ไม้แขวนเสื้อ ซ้ายมือนะครับ ก็เป็นแพทเทิร์นของห้องพักปกติคือห้องน้ำ ลองไปดูเปิดไฟ โอเค เปิดไฟห้องน้ำ จะมีชักโครก อ่างล้างหน้า แล้วก็อ่างอาบน้ำนะครับก็จะมีเครื่องใช้ค่อนข้างครบ ครีมอาบน้ำ แชมพูนะครับ ผ้าเช็ดตัว เดี๋ยวเรามาดูเครื่องใช้ภายในห้องกันนะครับ ก็เข้ามาก็จะเจอกับ ตัวนี้เป็นเครื่องฟอกอากาศนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันในการเพิ่มความชื้นในอากาศด้วย ก็เสียบปลั๊กแล้วก็เติมน้ำ เข้าไปในเครื่อง ตรงช่องนี้นะครับ เข้าไปก็จะใช้ได้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นมุม เครื่องใช้ต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุด แอร์แล้วก็มีฮีเตอร์ในตัวนะครับ เครื่องก็จะอยู่ข้างบน ตรงนี้เป็นทีวี มีทีวีมาให้ มีปากกา มีโทรศัพท์ นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นปลั๊กไฟพร้อมกับ ช่องสายแลนสำหรับคนที่มีโน้ตบุ๊กก็ เอาสายแลนมาเสียบได้นะครับ แล้วก็ในห้องก็จะมี Wi-Fi ให้ด้วย นะครับ ก็จะมีทิชชู่ให้นะครับ ปลั๊กไฟครับ อันนี้ผมเอามาเองนะครับ ปลั๊กไฟแมนมีกระจกแต่งหน้าให้นะครับ แล้วก็มีโคมไฟ โอเค แอล อี ดี เล็กๆนะครับสำหรับการแต่งหน้า อันนี้น่าจะเป็นน้ำยาดับกลิ่นในห้องนะครับ ที่เขาตั้งไว้ให้ ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยอันนี้ไม่แน่ใจ นะครับ บริเวณในลิ้นชัก นะครับ ในตู้ ตรงนี้ก็จะมี ตู้เย็น ตู้เล็กๆให้นะครับ ข้างในก็ใส่ของได้เล็กน้อย สองช่อง จากข้างบน ตรงนี้ก็จะมีไดร์เป่าผม นะครับ ส่วนเครื่องดื่มตรงนี้ผมไปหยิบมานะครับ อันนี้เขาจะมีไว้บริการตรงหน้าลิฟต์ ตรงนี้ก็จะมีกาต้มน้ำร้อนนะครับ แก้วสองใบ แล้วก็จานรองให้นะครับ ข้างล่างก็เป็นเก๊ะใส่ของไม่มีอะไร ถังขยะก็จะอยู่ใต้โต๊ะตรงนี้นะครับ โอเค ลิ้นชักตรงนี้ ก็จะมี เป็นสมุดหนังสือ information แล้วก็สายแลนนะครับ ตรงนี้ก็เอาสายแลนเส้นนี้มาเสียบกับตัวช่องพอร์ตแลนตรงนู้นได้นะครับ สำหรับคนที่มีโน้ตบุ๊ก โอเค นี่ก็สวิตช์ไฟ ตรงนี้จะเป็นไฟฉายนะครับ ดึงอึบออกมาก็จะติดอัตโนมัติเลย ตรงนี้มีช่องเสียบ พอเสียบเข้าไปมันก็จะดับ อ๋อ จึ๊บ โอเค ตรงนี้ก็จะมีโคมไฟ หัวเตียง นะครับ แล้วก็มีปลั๊กไฟ มีนาฬิกาไว้ให้นะครับ ตัวสวิตช์ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์แบบหมุน ปึ๊บ เปิด เร่งแสง ปิด โอเค อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายนอกนะครับ ห้องที่ผมมาอยู่ที่โตเกียว บรรยากาศก็โอเค ที่ผมอยู่นี่คือชั้นเก้านะครับ การกักตัวของญี่ปุ่นก็ค่อนข้างแตกต่างกับของไทยนะครับ ก็คือเขาจะไม่มี อาหารมาเสิร์ฟให้ถึงห้องนะครับ แต่เขาก็ค่อนข้างให้ความให้ความรับผิดชอบของเราสูงค่อนข้างสูงครับ คือเราสามารถออกนอกห้องได้นะครับ เดินลงไปซื้อของ ของกินอะไรเงี้ยครับ ข้างล่างใกล้ๆได้นะครับ ไม่ได้ฟิกเหมือนที่ไทยนะว่าต้องอยู่ในห้องอย่างเดียว นะครับ เราก็ต้องมีความรับผิดชอบของตัวเองนะครับ ไม่ได้ไปไหนไกลๆนะครับ แค่ลงไปซื้อของได้เฉยๆนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ของ โตเกียว ที่ผมมาอยู่ นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ ยังไงฝากรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์สำหรับ ช่อง korra Channel ให้ด้วยนะครับ เผื่อมีสาระดีๆหรือว่าอะไรก็จะมาแบ่งปันกันใหม่ สำหรับวันนี้ยังไงก็แค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ